Fusion Podcast กับ Nack Siwakorn เคยได้ยินคำนี้ไหมครับ ทุกความสำเร็จจะเกิดขึ้นสองครั้งเสมอ ครั้งแรกคือในสมองของคนคนนั้น และครั้งที่สองคือในความเป็นจริง และถ้าอยากรู้ว่าจะทำยังไงให้สมองคิดแบบนั้นได้ ลองมาฟังคลิปนี้กันดูครับ สวัสดีครับ ผมแน็กนะครับ และนี่คือ Fusion Podcast ผมจะพูดถึงแนวคิดต่างๆในการพัฒนาตัวเองและเล่าสรุปมาเป็นคลิปสั้นๆนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่อง ห้า ขั้นตอนหลอกสมองให้ประสบความสำเร็จ แต่ก่อนอื่นใครที่ยังไม่กดติดตามเนี่ยก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของช่องเราได้โดยการกดติดตามไว้เลยนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า คือสมองของเราเนี่ยมันมีพลังมหาศาลครับ มันสามารถช่วยให้เราได้อะไรก็ตามในชีวิตที่เราอยากได้ ถ้าเรานำพลังที่มันให้เนี่ยมาใช้อย่างเต็มที่ ลองคิดดูนะครับ อะไรที่ทำให้มนุษย์ของเราอยู่เหนือสัตว์อื่นบนโลก และก้าวขึ้นมาเป็นอารยธรรมระดับโลกอย่างนี้ได้ บรรพบุรุษของเราเขาไม่ได้ตัวใหญ่กว่าสัตว์อื่น ไม่ได้แข็งแรงกว่าสัตว์อื่น แล้วก็ไม่ได้รวดเร็วกว่าสัตว์อื่น แต่มนุษย์ก้าวขึ้นมาถึงจุดนี้ได้เพราะว่าสมองครับ เพราะพลังของการอยู่ร่วมกัน พลังของการติดต่อสื่อสาร การอยู่ร่วมกันเป็นสังคม การร่วมมือกันทำให้พวกเขาเอาชนะสัตว์ป่าอันตรายได้ และพลังทั้งหมดเหล่านั้นก็เกิดมาจากสมองครับ มนุษย์คิดค้นอาวุธหินได้เพราะเขาเห็นภาพอาวุธหินในหัวของเขาก่อน มนุษย์คิดค้นรถยนต์ได้เพราะเขาเห็นภาพรถยนต์ในหัวของเขาก่อน มนุษย์ออกไปท่องอวกาศได้ เพราะเขาเห็นการท่องอวกาศในหัวของเขาก่อน นี่คือพลังของสมองครับ คุณต้องเชื่อในเป้าหมายของคุณ คุณต้องเชื่อในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และเชื่อมันมากๆ จนถึงขั้นที่ว่าคุณรู้สึกว่าคุณได้มันมาแล้วด้วยซ้ำ คุณต้องเชื่อจนคิดว่าคุณได้มันมาครอบครองแล้วครับ คุณต้องเชื่อว่าคุณสำเร็จแล้ว ไม่ใช่แค่เชื่อว่าคุณสำเร็จได้นะครับ แต่คุณต้องเชื่อว่าคุณสำเร็จแล้ว มันไม่เหมือนกัน ถ้าใครมาฟังช anel นี้บ่อยๆเนี่ยก็น่าจะคุ้นที่ผมเคยเล่าเรื่องของอาร์โนลด์ ชวาร์เซเนเกอร์นะครับ ที่เขาขึ้นรับรางวัลชนะเลิศเพาะกาย และเขาดูไม่ตื่นเต้นเลย เพราะเขาบอกว่าเขาได้รับรางวัลนี้มาเป็นร้อยครั้งแล้ว ในหัวของเขา เห็นไหมครับว่าเขาไม่ใช่แค่เชื่อว่าเขาทำได้ แต่เขาเชื่อว่าเขาทำได้แล้ว ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จนี่คือมาตรฐานขั้นต่ำที่คุณต้องมีครับ คุณห้ามมีความเชื่อมั่นในระดับใดน้อยกว่านี้เป็นอันขาด คุณต้องเชื่อว่าคุณทำได้แล้วจริงๆเท่านั้น สาเหตุเป็นเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าสมองของเราไม่สามารถแยกแยะระหว่างจินตนาการกับความเป็นจริงได้ครับ นี่เลยเป็นสาเหตุว่าทำไมเวลาเราหลับ ความฝันของเราถึงรู้สึกเหมือนจริงได้ขนาดนั้น เหมือนจนขนาดเราตื่นขึ้นมาเรายังสับสนเลยว่านี่เราอยู่ที่ไหน ใช่ความฝันหรือไม่ เพราะสมองมันแยกไม่ออกครับ เคยมีงานวิจัยงานหนึ่งที่ทดลองในการแบ่งนักบาสเกตบอลออกเป็นสี่กลุ่มครับ กลุ่มแรกเนี่ยให้ซ้อมชูตบาสเกตบอลจริงๆ กลุ่มที่สองให้ซ้อมชูตในจินตนาการ แค่คิดเฉยๆว่ากำลังชูตบาส กลุ่มที่สามคือผสมกันครับ ทำทั้งสองอย่าง ส่วนกลุ่มที่สี่คือไม่ซ้อมเลย ให้ไปพักผ่อน ผลลัพธ์เป็นที่น่าทึ่งมากครับ คือกลุ่มที่ซ้อมในจินตนาการเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นจริงๆ ทั้งๆที่ไม่ได้ชูตเลย แต่มันก็ไม่ได้ดีขึ้นมากนะนะครับ แต่ว่าที่น่าประทับใจที่สุดก็คือกลุ่มที่ทำทั้งสองอย่างพร้อมกันครับ ทั้งชูตจริงและชูตในจินตนาการไปด้วย ผลลัพธ์คือกลุ่มนั้นเนี่ยมีพัฒนาการดีที่สุดจากทั้งสี่กลุ่ม ดีกว่ากลุ่มที่ชูตบาสจริงๆอย่างเดียวซะอีก เป็นข้อพิสูจน์ว่าการใช้ความคิดสามารถพัฒนาทักษะทางกายภาพได้ครับ จนตอนนี้หลักสูตรการซ้อมบาสเกตบอลก็มีการบอกให้ผู้เล่นซ้อมในจินตนาการไปด้วยอยู่เป็นประจำนะครับ มันกลายเป็นทักษะจำเป็นไปแล้วในการซ้อมบาสเกตบอล นี่เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราถึงควรเชื่อมั่นขนาดนั้น เพราะถ้าเราเชื่อมั่นว่าเราทำได้แล้วเนี่ย เราจะมีโอกาสทำได้มากขึ้นจริงๆ ที่สำคัญคือถ้าเราเชื่อมั่นในระดับนั้น และลงมือทำให้ตัวเองไปถึงระดับนั้นไปพร้อมๆกันด้วยเนี่ย เหมือนกับนักบาสที่ซ้อมทั้งในชีวิตจริงและในจินตนาการ เราจะเติบโตอย่างก้าวกระโดดและได้ผลลัพธ์ที่น่าทึ่งครับ ทีนี้ลองมาดู ห้า ขั้นตอนง่ายๆในการหลอกสมองของเรานะครับ ให้เชื่อในความสำเร็จ และก็เชื่อว่าเราทำได้ และก็ดึงพลังของสมองมาใช้อย่างเต็มที่กันนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ชัดเจน อย่างแรกคือเป้าหมายของเราต้องชัดเจนก่อนครับ เอาให้ชัดแบบเห็นภาพเลยนะครับ ไม่ใช่แค่คิดว่าเราอยากได้อะไร แต่ให้นึกภาพว่าเรากำลังทำสิ่งนั้น กำลังถือสิ่งนั้น กำลังใช้ชีวิตแบบนั้นอยู่ เอาให้ชัดเลยครับ ชัดมากๆ ให้เหมือนกับความฝันของเราครับ เวลาเราฝันเนี่ย ภาพมันชัดจนเรารู้สึกเหมือนเราไปอยู่ที่นั่นจริงๆ แต่พอตื่นมามันกลับเลือนลาง เราต้องฝันให้ได้แบบนั้นครับ เอาให้ภาพชัดแจ๋ว ยิ่งชัดยิ่งดี ให้เหมือนเราอยู่ที่นั่นจริงๆไปเลย เพราะสมองจะแยกไม่ออกครับ สมองจะเชื่อว่าเราประสบความสำเร็จแล้วจริงๆ และนั่นถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเยี่ยม ขั้นตอนที่สอง เริ่ม เมื่อมีเป้าหมายแล้วมันจะไม่มีประโยชน์ถ้าเราไม่เริ่มครับ เราต้องเริ่มลงมือ เริ่มวางแผน ที่สำคัญคือต้องกำหนดวันและเวลาเริ่มด้วยครับ ในขั้นตอนนี้เรากำลังหลอกสมองอีกขั้นหนึ่ง ให้สมองบังคับร่างกายของเราให้เราเริ่ม ถ้าเราบอกว่าเราจะเริ่มแต่ไม่บอกว่าจะเริ่มวันไหน สมองก็จะรับรู้แค่ว่าเราจะเริ่มครับ แต่ถ้าเรากำหนดวันเวลาชัดเจนและยึดติดกับมัน ย้ำถึงมันบ่อยๆอย่างเคร่งครัด เมื่อถึงวันนั้นที่เราจะเริ่มจริงๆเนี่ย สมองจะสั่งร่างกายของเราให้เริ่มเองครับ เพราะสมองเชื่อแล้วว่าเราทำได้ และสมองก็เชื่อแล้วว่าเราต้องเริ่มในวันนี้ ถ้าเราไม่เริ่ม สมองจะเริ่มสั่งการให้เรารู้สึกผิด รู้สึกไม่ดี จนสุดท้ายเราจะเริ่มลงมือทำเองครับ ขั้นตอนที่สาม โฟกัสกับเป้าหมายและกิจวัตรที่จะพาไปถึงมัน แค่เป้าหมายไม่เพียงพอครับ เราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจน และที่สำคัญอีกอย่างคือเราต้องสร้างกิจวัตร สร้างนิสัย ที่จะพาเราไปถึงสิ่งนั้นครับ เป้าหมายคุณต้องชัดเจน และคุณก็ต้องสร้างกิจวัตรที่มีประโยชน์นะครับ สร้างมันขึ้นมาจากเป้าหมายนั้น เช่น อ่านหนังสือทุกวัน ออกกำลังกายทุกวัน เรียนออนไลน์ทุกวัน อะไรก็ได้ครับ คุณแค่ต้องสร้างกิจวัตรขึ้นมาแล้วก็ทำมันให้เป็นนิสัย แล้วคุณต้องอุทิศกิจวัตรทั้งหมดนั้นให้กับเป้าหมายของคุณครับ หมายความว่าทุกครั้งตลอดเวลาที่คุณทำกิจวัตรเหล่านั้นอยู่ คุณจะนึกถึงเป้าหมายของคุณไปด้วย ทีนี้สมองของคุณจะรับรู้ว่าคุณทำทั้งหมดเนี่ยเพื่อเป้าหมายนั้น และมันจะส่งพลังให้คุณทำมันได้ดีขึ้น และคุณจะมีโอกาสเข้าใกล้เป้าหมายได้มากขึ้นครับ ขั้นตอนที่สี่ เป็นเพื่อนกับสมองของคุณ สมองของคุณเนี่ยมีพลังมหาศาลครับ อย่างที่เรารู้กัน และนอกจากมันจะช่วยให้เราสำเร็จได้แล้วเนี่ย มันยังช่วยให้เราล้มเหลวได้อีกด้วยครับ ถ้าเราทะเลาะกับมันบ่อยๆ มันจะดึงพลังกลับไป แล้วเราก็จะไปถึงเป้าหมายได้ยากขึ้น เพราะฉะนั้นพยายามนึกถึงแต่เรื่องดีๆ และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับสมองครับ อย่าทะเลาะกับมันบ่อย ถ้าเรานึกถึงสิ่งที่กว้างมากเกินไป หรือใหญ่มากเกินไป สมองจะหาข้อขัดแย้งมาแล้วก็มาทะเลาะกับคุณครับ ทำให้คุณเชื่อมันน้อยลง พยายามนึกถึงเรื่องแคบๆ เรื่องที่ชัดเจน เพื่อที่จะได้ไม่ทะเลาะกับสมองครับ เช่น ถ้าคุณคิดว่าคุณจะรวย คุณอยากจะรวย มันเป็นหัวข้อที่กว้างมาก ใหญ่มาก และดูไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนเอาซะเลย อยากรวยจัง อยากรวย อยากรวย ใครๆเขาก็พูดกันครับ มันแทบจะเป็นคำพูดลอยๆด้วยซ้ำ สมองจะไม่ให้คุณค่ากับคำพูดเหล่านั้นครับ และก็จะไม่ให้พลังกับความเชื่อเหล่านั้นด้วย แต่ถ้าคุณคิดว่าเรากำลังเก่งขึ้นทุกวันนะ ฐานะการเงินเรากำลังดีขึ้นทุกวัน เรากำลังเข้าใกล้เป้าหมายขึ้นทุกวัน คำพูดเหล่านั้นดูน่าเชื่อถือกว่าครับ สำหรับสมองแล้วมันดูเป็นไปได้มากกว่าเยอะ เพราะฉะนั้นมันจะให้พลังเราครับ และก็ทำให้เราทำอย่างที่พูดได้จริงๆ ขั้นตอนที่ห้าครับ ห้ามเลิก ข้อที่สำคัญที่สุดเลยครับ การล้มเลิก การยอมแพ้ เป็นคำพูดที่คุณต้องห้ามคิด ห้ามพูดออกมาเด็ดขาด คุณต้องโยนออกไปจากสมองของคุณให้เร็วที่สุด และก็ไกลที่สุด เพราะแค่มีความคิดนี้อยู่ในสมอง คุณก็จะมีโอกาสล้มเลิกแล้วครับ คุณอาจจะบอกว่าไม่ได้จะเลิกจริงซะหน่อย แค่คิดเล่นๆ แต่การคิดเล่นๆเนี่ยแหละครับ คือความเสี่ยงที่จะทำให้มันเกิดขึ้นจริง สมองของเรามีพลังมหาศาลครับ มันทำให้ทุกความคิดกลายเป็นความจริงได้ เพราะฉะนั้นความคิดไหนที่ดูจะไม่ดีถ้ามันเกิดเป็นจริงขึ้นมาเนี่ย ก็โยนมันทิ้งไปครับ ถ้าคุณคิดว่าจะชนะ สมองจะทำให้คุณชนะ ถ้าคุณคิดว่าคุณจะแพ้ สมองจะทำให้คุณแพ้ สมองเป็นสิ่งที่ทรงพลังที่สุดในจักรวาล คุณต้องเป็นเพื่อนกับสมองของคุณให้ได้ครับ คุณต้องสร้างความเชื่อ สร้างนิสัย และสร้างภาพสำหรับความสำเร็จที่ชัดเจนขึ้นมา ขั้นตอนเหล่านี้มันไม่ง่ายครับ แต่ว่ามันจำเป็น คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนล้วนเป็นเพื่อนที่ดีกับสมองตัวเองครับ ถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จคุณต้องเชื่อในสิ่งนั้นอย่างแท้จริง และสมองคุณจะพาคุณไปหามันเอง ฟังเรื่องนี้แล้วได้ข้อคิดอะไรชอบส่วนไหนของคลิปนี้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้คนรอบข้างได้ดู ถ้าเกิดใครเพิ่งเคยมาฟังและชอบเนื้อหาเกี่ยวกับความสำเร็จ การพัฒนาตัวเอง ก็กดติดตามช่องนี้ไว้ได้เลยครับ Fusion Podcast จะมีคลิปใหม่มาลงทุกวันอังคารและพฤหัสเวลา แปดโมงเช้า ส่วนใน Facebook จะมีบทความมาให้อ่านกันทุกวันนะครับ ผมแน็กนะครับ ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ